อย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้ายนิวทวินมิก อืมเอ้ยล็อกเปล่าวะกัดอีกแล้ว อืมแต้มแรกมาแล้วครับมังกรทวินมิกซ์ ถึงเรือเลยครับ นิวทวินมิก
กี่ทีวะ เลย ใส่แม่น้ำเนาะ
เฮ้ยมันอยู่กลางเว้ย
ฮะ
มันอยู่กลาง ฮึบ ตรงนี้สามแล้ว อยากขยับเดี๋ยวสับให้กามย้ายมังกรนิวทวินมิกซ์ มีลักษณะปลาเจอมันจะเอาโอ้โห อืมนิวทวินมิกซ์สุดยอดแต้มที่แปดแล้วโอเค นั่นไงนั่นไง นั่นไง ตัวไม่ใหญ่เหมือนเดิม โดนอยู่แล้ว เมอร์ทวินมิกซ์ ครับสวัสดีครับสวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้จะเจอผมหนึ่งทริปวันนี้นะนิกอาร์มันโดนะครับ ก็ วันนี้อยากจะพามาตีตามหมายอ่างเก็บน้ำเล็กๆนะครับที่ เอ่อในป่าในดงในเขาประมาณนี้ครับอยู่รอบๆเขาอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่รู้มันจะมีปลาช่อนหรือเปล่านะครับวันนี้ก็นะมาถึงก็ช่วงสายๆแล้วนะตอนนี้แดดแข็งเป้งเลยตอนนี้ อย่างร้อนนะบอกเลยนะครับลุยลุยป่าเข้ามานะ <laughs> ยังเดือดนะแบดเบิร์ดเละหมดเลยฮะนี่ครับวันนี้ผมจะมาใช้เหยื่อสองตัวนี้ครับ New Twin Mix นะครับมี ลีเมอร์แล้วก็มีมังกรนะครับ ก็ แค่คิดนะว่าถ้าในอ่างเก็บน้ำมันคงไม่มีไซส์เล็กเท่าไหร่นะอย่างเก่งก็ต้องต่างๆประมาณสักสามขีดถึงโลนึงแล้วก็ใช้ เนี่ยตัวนี้จะเป็นหลักนิดนึงเพราะตัวเบ็ดมันใหญ่นะครับ ก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ผัดตีกันไปนะครับก็ดูสถานการณ์แล้วก็ดูปลาว่ามันเล็กหรือมันใหญ่แล้วค่อยเปลี่ยนเหยื่อเอาอีกทีแล้วกันนะครับแต่ว่าโดยตรงก็จะใช้คู่นี้นะครับ วันนี้คันที่ผมเลือกใช้นะครับวันนี้ก็เป็น Top Snake Case นะครับ Top Snake Case ตัวธรรมดานะครับตัวนี้ยาวฟุตแปดนะครับเป็นไกด์เซรามิกธรรมดานะครับแล้วก็เป็นไอเกียสไปรัลนะครับตัวนี้เป็นย่างยาม อี วี เอ ธรรมดานะครับหกฟุตแปดนะครับ ก็สาย Armando พี อี สองนะครับสีขาวตัวตัวตัวโลสีขาวตัวนี้นะนี่ อ่ะโอเคครับฟูโอก็เป็นฮะสามสิบของ อาร์มันโด้ นะสามสิบปอนด์ อาร์มันโด้ ฟูโอคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอเควันนี้เดี๋ยวเรา วนรอบอ่างเนี่ย เอาสักสิบตัวพอแล้วเป้าหมายเราแค่นั้นพอ นะน่าจะได้นะสิบตัวผมคิดว่านะดูหมายไม่น่าพลาดนะครับมันมีป่าน้ำมันจะแห้งๆหน่อยนะไปครับเดี๋ยวไปชมผลงานกันว่าจะมีผลงานทั้งหมดกี่แต้มครับผมฝากไปด้วยครับสำหรับ New Twin Mix นี่อย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้าย New Twin Mix หรือว่าเราตีชิดฝั่งไม่ได้
ไม่น่าฝ่าหรอก
ผมกะอย่างน้อยอ่างเนี้ยต้องมีสิบตัว คุณบวกสิโอ้โห
เหมือนตัวไล่เลยวะ
เสียงมันอยู่ในป่าไว้นะ
เนื้อกัดใหญ่ๆนะ
น้ำมาท่วมเยอะนี่หว่าฝั่งนู้นอ่ะ
มันยังไงยังไงมันต้องออกสิ มันอยู่ตามสาหร่ายได้
หืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ล่อแม่งเลย
อืม
อยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยเห็นนะ
นั่นนะฟองนะฟองฟองทอง
เนี่ยไม้ฟองเนี่ย นั่นแหละ
อืม โอ้ไอ้ไอ้ป๊อกวะวะกัดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ช่อนแบบ
เหมือนไอ้ป๊อกเลย
ผมว่าเหมือนกับส่ง
ฮะผมว่าเหมือนไอ้ป๊อก
ห่างแดง
วิ่งเลย
เอ้ยสูบ
ๆว่าห่างแดงๆ
อืม ขึ้นกัดลูกปลาอยู่นะครับ นี่แต้มแรกมาแล้วเช้านี้ <laughs> กระสูบจ้า เห็นมันขึ้นกัดลูกปลาอยู่ ปลากระสูบนะครับอย่างมันจะมีน้องอยู่คนหนึ่งที่นานาเห็นที่มันออกข่าวเนาะถ้าเราไปวางกับพื้นเนี่ยมันจะเด้งแบบติดสปริงนะเห็นปะเห็นปะเห็นปะ เราพยายามว่าถ้าเกิดได้ปลากระสูบเนี่ยถือไว้ก่อน ถืออย่างนี้นะครับไม่งั้นมันเด้งกระจายเลยนะ นี่ครับแต้มแรกเช้านี้มาแล้วปลากระสูบกับมังกรชุด Twin Mix บอกแล้วอย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้าย Twin Mix น่าจะลูกคอกว่ะ
หักป๊อกอะ
อืมตัวนั้นเดียวตัวเท่าเล็กกว่าตัวนั้นอีก อืมปลานั้นเนี่ย
อ่าดิ
ไอ้ภาพเอานะ ฟองเยอะกัน
คุดเนี่ยเหรอ
โอ้
อือหือ
ป๊อกปะ
ไม่แน่มันปัดปัดปัดเลยนะ
มันกัดฟัดฟัดอ่ะ
กี้มันขยับตรงกระหลอนนู่นอ่ะ ตัวใหญ่นะตอนที่วัดอ่ะ
ข้างในอะ
อารมณ์ไหนวะเนี่ย
หัวท่อไปสุดเลย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยน่ากัดแล้วนะ
เห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยใหญ่กว่านี้
ใหญ่นะ ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ
อืม โอ้ยมึงไอ้ช่อน
ตัวนู้นน่ะใหญ่นะ
เออตัว
ไอ้ตัวนู้นขยับใหญ่กว่าเฮียเฮียเกือบแดกเบ็ดกู
มันอยู่บนฝั่งนั้นน่ะ
ลากมานี่มาแล้วโอ้โห หนึ่งอ่างกูตีหนึ่งอ่างท้วนเลยได้แต้มแรกเลยก็สู้ไปแต้มหนึ่งแต้มนี้แต้มหนึ่ง นี่ปลาช่อนตัวแรกของปีครับตัวนี้ <laughs> นี่สุดยอดครับอ่างเก็บน้ำตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะมาเจอตรงไหนก็ลงนะเอาเรือมา นี่ครับสุดยอดนะครับมังกร ตั้งใจแบบกูต้องเจอตัวเป็นโลแน่เจอแค่นี้เอาฮะ ทวินมิกซ์นะครับ อยากขยับเดี๋ยวสับให้กามย้ายทวินมิกซ์มังกร
กล้องอะไรนี่ประทับน้ำแน่เลย นี่ดิมันบ้วนของปุ๊บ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 
ไอ้เหี้ยช่องนี้ที่ไม่น่าอยู่อีกช่องนู้นที่น่าอยู่
ช่องมือของเมื่อกี้
อีกช่องที่เราเข้าคลองเข้าไปนะโอ้โห
เออ น่าจะได้สักสามสี่ตัว
อืม
ไปชายปลาปื้อเนี่ยหืม
แกว่งไหมโอ้กล้องอ่ะ
หืม
แกว่งไหม
ไม่ไกลครับแต่ไอ้ย้อนหลังมันก็จะช้าหน่อยไม่ถนัด
ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นตัวเมื่อกี้นะเห็นเหี้ยอะไรปะ
เห็นเหี้ยอะไรเลยละ
เนี่ยแล้วก็หมุนหนีมาแล้วก็ปากัด
อืม แย่งกันร้องเลยหุ้ยหุ้ยเลย
โอ้โหเหี้ยนี่ไงนี่อะช่อน โอ้โหใหญ่เว้ยตัวนี้ เว้ยโอ้เหลืองเลยเว้ย เอาจนได้เว้ย โอ้ย ย้ำๆหน่อยครับมาแล้วแต้มที่สองผมมาแล้วแต้มแต้มสามลงกระสูบโอ้โห สวยๆจ้า แดกมังกรเข้าไป นี่ ไง มังกร ยอดนิวทวินมิกใส่สักครึ่งโลได้ครับ นี่แต้มที่สองของปีแต้มที่สามละ นี่แล้วอย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้ายนิวทวินมิกซ์
เก่งใหญ่นะ <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะออกไม่ได้ เอ้ยออกไม่ได้เว้ยเอ้ย
ได้
เก่งมากอะ
มันมีนะแต่มันไม่เยอะ แต่ไซส์มันผิดหวังไว้หน่อยว่ะไซส์มันน่าจะใหญ่กว่านี้
ให้ได้ตัวก่อนนะ
ฮะ
มันจะมีกำลังใจ
เราสามแล้วเราสามแล้วอ่านี้เราสามแล้ว สามแล้ว
อืม
เราสาม
อ่าแถมไม่ตัวนั่นไปตัวของพี่คิวอะ
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกอะ
นี่ แต่ไม่นับนะแต่เก็บไว้เนี่ย
ฟิชปั๊บ อืม เฮ้ยมันอยู่กลางเว้ย
ใช่ปะ
มันอยู่กลาง มันไม่อยู่ชายป่าเว้ยมันอยู่กลางกลาง อ๋อตรงนี้เป็นโขดเว้ยเห็นปะ
อืม
นี่ ฮึบ ตรงนี้สามแล้ว นี่มันอยู่ตรงชายกลางครับมันไม่มันไม่กินริมฝั่งนะแต่ผมลองตีแบบตรงกลางๆดูชายโขดดูมันก็โอเคแล้วนี่ แต่มันขึ้นจิบๆอยู่โหตั้งแต่เช้าเนี่ยเพิ่งจะได้เนี่ย สามตัวติดๆนะ มันกินมังกรนะครับ New Twin Mix นะครับ อย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้ายมังกร New Twin Mix
ตรงนี้มีคนตกปลาแน่
ดูเลื่อมๆใช่ไหม
อืมมีปลู
ตกปลาหน้าดินอะ หน้าดินก็น่าจะยากสิเพราะว่าสาหร่ายมันเยอะมากเลย มันน่ามีทุกเปาะเลยนะ
อะไรนะ
อะไรไม่รู้วัดแล้ว ปลาช่อนแหละโอ้โห โอ้โหไอ้ป๊อก อือหือผิดคาดซะแล้ว
ดูมาดิ
<laughs> ลูกคอกเลยเนี่ย โอ้ไม่ใช่เป้าหมายครับ กะว่าปลาช่อนแน่ครับที่นี่ ตรงนั้นไม่มีนะครับ ไปแล้วไปต่อ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ปลาอะไรมันขึ้นเต็มเลยนะ
ไป
ปลาเก็ตนะ
สังเกตปลาซิวปลาต้อย
ขึ้นเต็มเลย
ไม่โดนนะพี่นิก
ยังยังยัง
เดี๋ยวหรือไหมตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลยทีนี้
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะดี
มันดำปีเลย
มันจะยังไม่โดนเลย
ต้องเอาต้องเอา
โอ้โห
ถึงเลย
<laughs> ถึงเรือเลยครับ นี่ แต้มที่สี่ แต้มที่ห้า กิน มังกรอีกแล้วครับท่าน Twin Mix อย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้ายบอกแล้ว New Twin Mix
เมื่อเช้าก็ย้อนไอ้นี่พระอาทิตย์ ตอนนี้พระอาทิตย์เข้ามาแยงแล้ว
อุ้ย <laughs> ออกมาแดกกลางเลย อื้อหือหลุดวัดไม่เต็มด้วยนะเมื่อกี้เนี้ยเหมือนแบบหาจังหวะวัดอยู่อะ <laughs> นี่ ริเมอร์ วัดไม่เต็มด้วยครับยอดครับแต้มที่หกแล้ว สงสัยจะไม่รวยก็จนอะวันเนี้ย New Twin Mix บอกแล้วอย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้าย New Twin Mix โอ้ยวัวห่างตีหน้าไปต่อ
น้ำมันก็ไปไม่ถึงบ้านในคนนั้นแล้วเนี่ยนะ
ไม่ถึงแล้ว
ปลามันต้องกลับมาอยู่นี่ดิ
แต่ว่าคราวนี้แดดมันร้อนไงเราวัดอะไรไม่ได้ แต่ถ้ามันกัดแบบปุ้งปังปึงปังแบบกัดดีๆอย่างเงี้ยรอเย็นได้
ตอนนั้นปลามันเยอะนะ
อืม
ที่บ้านมันนะ
นี่เราตอบไม่ได้เรามากันเที่ยงซะแล้วอ่ะ
เออตอนนั้นน้ำมันท่วมไปช่องนี้นี่เอง
อ่า
ไม่เคยลงมาเลยวะ
ลอยอยู่กลางน้ำเลยครับ เจอรีเมอร์เข้าไปเบ็ดคมกริบ นี่ครับ รีเมอร์ New Twin Mix แต้มที่เจ็ดแล้ว สุดยอด รีเมอร์ บอกแล้วอย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้าย New Twin Mix เล็กเกินกัด แต่ก็ถือว่าโอเคไซส์ไม่น่าเกลียด แต่มันน่าจะมีใหญ่กว่านี้ปะ
เนี่ยในช่องนี้แหละในป่านั่นแหละ ตอนที่มันลงมาอยู่นู่นตัวใหญ่นะ
ฮะ
ตัวใหญ่ ที่มันลงไปอยู่ใต้ในตัวนั้นนะ
ใช่อยู่อยู่นู่นน่ะตัวใหญ่ เรากะว่าที่นี่มันน่าจะใหญ่
ไซส์ดีนะ
ดูลักษณะปลาเจอไม่ก็เอาเลยเนี่ย มาแล้วมาแล้ว นี่ไง เอาอีกแล้ว
หน้าจอแล้วอยู่ไหนล่ะ
อืม แต้มที่แปดมาแบบตามๆกันมาเลยครับโหแดดเปรี้ยงๆรีเมอร์เอาอยู่ครับ New Twin Mix สุดยอดแต้มที่แปดแล้วโอเค หน้าตาโบ๊ะเลยนะ น่าจะไม่กินมันหนูเล็กอะ มัน มันยังไม่มันยังไม่มันไม่เชี่ยวเว้ย วางเรือแบบไหนยังไงตีปลายังไง
พอวางก็ลิงจัดเนี่ย
ไอ้เหี้ยหน้าแดกโบ๊ะเลยตรงนี้
อืม
ออกมาหน้าต้มเลยสัตว์
ใช่เขาล้วงยังไม่เป็น เขาตียาวตะลิงอย่างเดียวนะ
นั่นไงโอ้ย โอ้โหกะว่ากินตรงนู้นปลามันมากินข้างนอกหมดเลย นี่ ปลากินข้างนอกหมดเลยนะครับ รีเมอร์นี่โอ้โหเรียกดีจังนะขนาดมีคลื่นน้ำนะ รีเมอร์ครับ นี่อย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้ายรีเมอร์แต้มที่เก้า
อยู่ในป่าไหม อย่างมันเรียกพี่นิกนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ตีไปเผื่อกัดเลยนะ ในป่าเนี่ยคง
มา บ๊อบ บ๊อบนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง ตัวไม่ใหญ่เหมือนเดิม แหมมุมนี้มันน่าโดนอยู่แล้ว
<laughs>
แต้มที่สิบครับ แหมมองอาหมายอ่านเมื่อกี้เราต้องกินแน่ๆเลย เด็กรีเมอร์ไปเต็มกกคอครับ สุดยอดครับ นี่อย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้ายรีเมอร์ twin mix
ไม่กัดซะงั้น
เออ มองว่าตรงนี้ต้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ <sighs> ได้ห้าหกตัวเชื่อดิตัวเล็กอะ ถ้าเขาตีย้ำแบบนั้นนะนะ
อืม
ผมว่าได้ห้าหกตัว ถ้าเราตีลูดอะ ลูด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 ไปเลยอะ
เราแทงอย่างเดียว
มันทอดพอดีเมื่อกี้
อืม โอ้โหเฮียดอกนี้ ดอกนี้ต้องวัดละคันโก่งแล้วเนี่ย
น่ากิน
วัดปลาบินทุกทุกตัวเลย นี่ไง โดนจนได้ อือหือแม่งมันอยู่ตรงหญ้าปลาเลาะมาตั้งไกลไม่กิน นี่ แต้มที่สิบเอ็ด กว่าจะออกมากัดได้ครับไม่ใช่ง่ายๆแต้มที่สิบเอ็ดครับ รีเมอร์ตัวดังตัวนี้กำลังออกข่าวเป็นกระแส <laughs> บอกแล้วครับอย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้ายนี่ ร้อน นะครับก็มาสายด้วยนะครับก็เป็นตามเป้านะครับได้ทั้งหมด น่าจะสิบเอ็ดตัวนะมีปลากระสูบตัวหนึ่ง แล้วก็นอกนั้นเป็นปลาช่อนทั้งหมดแต่ก็ไซส์ก็ ประมาณมีน่าจะมีครึ่งโลอยู่ตัวหนึ่งนั่นก็สองขีดสามขีดสี่ขีดประมาณนี้นะครับไม่ไม่ไม่ใหญ่มากเลยดูปลา นี่ ประมาณสิบแต้มนะ สิบเอ็ดแต้มประมาณนี้แต่ว่าปลาช่อนสิบแต้มปลาสูบกระสูบแต้มหนึ่งแต่กระสูบปล่อยไปแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ New Twin Mix นะครับ มาข้างทางก็ดีมาไอ้กับน้ำก็ได้นะบอกเลยคู่นี้นะครับร้อยหกสิบบาทโคตรคุ้ม นี่วันนี้ใช้คันนี้เลยบินทุกตัวบอกเลย ใช้คันนี้นะอาร์มันโดสิทธิ์ปาบิน <laughs> วันนี้เห็นเลยว่าบินทุกตัวนะครับไม่ต้องว่าเอาเกือบทุกตัวดีกว่านะครับบินเกือบทุกตัวนะครับเป็น Air Gear Top Snake Case ตัวธรรมดานะครับด้ามยาง อี วี เอ นะครับรอกก็เป็น Air Gear Spiral นะครับ ก็สายก็เป็น อาร์มันโด้ พี อี สอง แล้วก็ โฟร์ โอ เป็นสามสิบปอนด์ของอาร์มันโดนะครับวันนี้ตอนนี้อาร์มันโดต้องเข้าร่มแล้วก็ลาไปก่อนแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวลมแดดนะฮะก็ถือว่าปลากัดก็พอได้อยู่นะครับแต่ถ้าเช้าเย็นน่าจะดีมากที่นี่แต่ผมมาสายนะครับโอเควันนี้ต้องจากลาไปก่อนกับปลาช่อนทั้งหมดสิบตัวแล้วก็ปลาสูบตัวหนึ่งครับ สวัสดีครับบ๊ายบายบาย ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้านิกด้วยนะครับ